วันนี้วันว่าง
วันนี้วันว่างๆ
ๆหรือช่วงล่างรถตัวเองเล่นคันนี้จบโช๊คไปแล้วนะจริงๆโช๊คอะถ้าตัวนี้ไปอยู่ในโมเดลสามอะมันก็ขับดีแล้วแหละแต่พอมันมาอยู่ในโมเดล Y เนี่ย feeling มันยังไม่สมบูรณ์แบบไงมันก็เลยต้องมีเรื่องของกันโคลงอีกเปลี่ยนโช๊คยังไม่พอต้องมาเปลี่ยนกันโคลงอีกไปเดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่าว่ากันโคลงที่เขาเล่นในตลาดมีอะไรบ้างจับมาเรียงเลยห้าแบบอันนี้ครับน่าจะแพงสุดของเดิมติดรถอันนี้แบรนด์ไต้หวันนะทดสอบกันอยู่อันนี้แบรนด์ยอดฮิตนะ Unplugged ยู พี พี แล้วก็อันนี้ของ Eibach แล้วตัวสุดท้ายเป็น Mountainpass เอ็ม พี พี เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของแต่ละตัวเอาเอาจาก เอ็ม พี พี ก่อนแล้วกันนะ จากที่ชั่งกิโลนะเนี่ย นี่ ชั่งมาหมดแล้ว สามจุดสองหก เป๊ะนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไม่ชั่งนะเดี๋ยวเราดูดูทีละตัวว่าแต่ละตัวหนักเท่าไหร่ของเดิมๆอ่ะดูของเดิมก่อนกันโคลงหลัง อยู่ที่สี่กิโล จุดศูนย์หก แล้วก็กันโคลงหน้า สี่กิโลจุดหกห้านะ เอ็ม พี พี เส้นรอบวงข้างหลังจะอยู่ประมาณสิบเก้ามิล ส่วนข้างหน้าอันนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า อันนี้ Eibach หนัก สามจุดสองห้า
สามจุดสองห้า
ข้างหน้าหนักสี่กิโลก็เบาลงกว่า standard อ่าแล้วก็มาที่ ยู พี พี Unplugged ตัวนี้นะ ดูอ้วนนะแต่แปลกมากตรงที่ว่าน้ำหนักเบา เบากว่า standard อีกอันนี้ด้านหลังสี่โลประมาณ rate อยู่ประมาณสี่โลนิดๆเท่ากันโอ้ดูความอ้วนมันอ้วนมากเลยนะ คือถ้ามองด้วยตาเปล่าคืออันนี้คือ weight หนักมากแต่พอยกขึ้นมากลับเบาอ่าแล้วก็นี้แบรนด์ไต้หวันอันนี้ทำการทดสอบกันอยู่ ด้านหน้าโอ้อันนี้ออกออกไปทางหนักนะ หกโลแปดแล้วก็ส่วนด้านหลังสี่โลหกมันจะมีเรื่องความเชิดของของแต่ละยี่ห้อลองสังเกตดูอันนี้มันจะแบบไม่ค่อยเชิดนะ แต่อันปักเนี่ยจะเชิดขึ้นมาเลย นี่อันนี้เชิดแบบโอ้โห Eibach เนี่ยเชิดขึ้นแบบ ยังไงแผ่แม่เบี้ยรูพวกนี้ก็เกี่ยวนะครับ การติดตั้งเนี่ยเราก็มีให้ทดสอบตั้งแต่รูในรูกลางรูนอกถ้าตามหลักก็คือรูในเนี่ยจะทำให้รถแข็งขึ้นรูกลางก็นิ่มขึ้นมาหน่อยส่วนรูนอกก็จะนิ่มไปเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับโช๊คช่วงล่างที่ติดตั้งไปด้วยว่าเราเลือกกันโคลงได้เหมาะกับ feeling ที่เราต้องการไหมนะครับเราต้องการ feeling นุ่มๆผมอยากให้ไปมองพวก เอ็ม พี พี มากกว่าต้องการความนุ่มทาง low speed ก็ส่วนใหญ่จะมาเลือก เอ็ม พี พี ถ้าสายซิ่งสายแบบใช้ความเร็วก็จะเป็น ยู พี พี นะครับแล้วก็มี Eibach ด้วยส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวขอทดสอบอีกสักแป๊บหนึ่ง ส่วนของเดิมนี่ เฟี้ยงทิ้งไปเลย <laughs> นี่แหละครับตัวการที่ทำให้เราเปลี่ยนหัว โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว กันโคลงทั้งทั้งสี่ยี่ห้อนะครับประมาณนี้นะครับโอเค